ขณะนี้เรากำลังจะไป
โอ้
เบิ่งงัว ที่พ่อว่างัวงามก็จะพาไปเบิ่งงัว ขับมาไกลถึงบ้านโพนเมียงพี่
ถ้ารถใหญ่มากอะขี่ต้มรถแล้วได้ล่างรถให้แล้ว
จากนั้นก็ยังไอ้ล่างอยู่
แต่ว่ามันกับข้างลาดยางรุดเลยได้แหละ
บรรยากาศดีๆครับหลังจากฝนตกใหม่ๆ หายก็ครับรถเด็ด
แม่โน่นอยู่ฝั่งโน้น
นั่นแหละจำปาตัวคุณแล้ว
ตัวนี้คืองาม
เนาะ
เออ
ตัวนี้ตัวนี้
ถ้าจังซี่คือบ่ขาย
หน่อยนี่
ลูกวีโว
โอ้ลูกแดงรีโว
บายแน่
วีโว
อุ้ย
ลูกแดงรีโว
แม่สาวลูกลูกไปมันเป็ดว่ามันเป็ดที่ว่าเขาลงโกเตอร์พี่กาย
เออ
ขายเอามาเอามาบายเลย เอามาบายแม่
โอ้โหว่าสุดโตอยู่แล้ว
เอามาบาย
แม่สาวนี่จะกันนั้นเนี่ยมันแต่น้อยมันก็หูอยู่มันมันถือกันนี่ที่
โอ้ท่านได้ปลูกได้ไปลาม
มันผูกมันผูกเป็นอะบ่เนี่ย
เป็นเป็นครับ
อัน
ที่ว่าแก้เสือกออก
ได้เอาไปลาม